ผมเรื่องหาปงหาปลานี่ไม่ค่อยเก่งครับแม่
ยายชอบมุดนะคะ คุณตายชอบมุดน้ำมากเลย
เรื่องหาปลานี่ไม่ค่อยถนัดเลยครับแม่ แต่ถ้าเราใส่หนูใส่อะไรอย่างนี้แม่ คืออยู่แม่ ถ้าผมนะ
น้ำท่วมครับ คุณแม่สมจิตได้เล่นน้ำสมใจแล้วครับวันนี้ โอ้โห ครับ น้ำท่วมครับผม ปกติแถวนี้จะเป็นที่มัดช้างครับ เลี้ยงช้างครับ ของชาวบ้านท่าม่วงครับ อันนี้คุณแม่ต้องมาแบบไม่ได้ตั้งตัวครับ หญ้าก็ไม่มีครับผม โรงเรือนก็ยังไม่มีครับ อันนี้ตากแดดทั้งวัน วันนี้เอามาอาบน้ำครับผม
ชอบเล่นน้ำ ชอบอยู่แล้ว ลงน้ำทุกวัน พัทยาลงน้ำทุกวันนะคะ
คุณแม่บอกไม่เป็นไรครับ สบายสบายครับ คุณแม่เคยเล่นมาแล้วครับ เมื่อ 20 ปีที่แล้วครับ กลับมาอีกทีครับ เดี๋ยวนี้จำไม่ได้แล้วครับ ไม่รู้ป่าอยู่ตรงไหนครับผม น้ำท่วมหมด
ตากเป่า ตากเป่าลูก เป่า
โอ้โห ครับผม ครับ
ตากเป่า ไป
อันนี้คุณพ่อครับ แกเลี้ยงประจำครับ อันนี้เจ็บขาด้วยครับผม ทั้งเจ็บขาด้วย แต่ก็ไม่มีคนขี่ครับ ต้องทำใจครับผม <laughs> คุณพ่อแกไม่มีคนช่วยด้วย
นี่ครับแม่ ดูมันกำลังจะเปลี่ยนคนก่อนนะฮะ
เอานี่ โอ้ย โอ้ย ที่ฮอดกะลิ้นติ จับเลยที่ส่งขา โอ้ย หมด หมดตอบอ่ะ มา โอ้ย
นี่มันจะ
โอ้ย มา
ตายอยู่เลย
โอเค ไม่ตาย
หักเม็ดเด้ รู้ลือเลย
ตอนนี้จะเปลี่ยนพ่อควาญใหม่นะคะ พ่อควาญใหม่กำลังจะไปขึ้นนะคะ
ครึ่งพอตา สมเด็จ
เอานิ่ง
สูงขา
ตานะ นี่
ตาไฟแช็ก
สูงขา
สูงขึ้น
สูงขึ้น
พ่อควาญใหม่นะคะ กำลังจะขึ้นนะคะ ควาญใหม่นะคะ
นั่นแหละ ควาญใหม่รู้จักหน่อย
สูง
สูงขึ้น ดูลองเลย ดูดังหลัง
พ่อควาญใหม่นะคะ พ่อควาญใหม่
บอยซีสมาตา บอยซีเลย มาตะกอไปข้าง มาตะกอไปตี ไปตีเลย
พ่อควาญใหม่นะคะ พ่อควาญใหม่
โอ้ย บอยซีมาตากับบอยซีตะนะ เอา บอยซีสมาเบิดหอมเบิด ไปซีเจียทุน
นี่นะคะ พ่อควาญใหม่กำลังขึ้นนะคะ ตอนนี้
แล้วตัวคุณเวียเต บอยซีคุณเวียเต อัตราไปซี บะบอยเตโบโดย
ช่องสมจิต
ช่องสมจิตครับ
ยายสมจิตชาแนลค่ะ
ช่องสมจิตชาแนล
คุณยายสมจิตชาแนล
คุณยายสมจิตชาแนล
สมจิตชาแนล เออ ตา มาตาเบิด เคยเบิด เบะตะกอละ โอ้ย ซีมือซีเต
หาเจอง่ายไหมช่อง
ไม่รู้แล้ว
เฟซบุ๊ก
ในเฟซบุ๊ก
ซีมือ ซีมือ
ในเฟซบุ๊กก็มี ในยูทูบก็มี เปิดยังไม่เป็น เปิดยังไม่เป็น ยังหาไม่เจอตอนนี้
มันบางทีชื่อมันขึ้นหายาก
ใช่ ใช่ หายากตอนนี้ <laughs> ยังไม่คุ้นเคย แต่ก็กำลังเริ่มลงคลิปไปเรื่อยๆ อยู่
บอยซี บอยซีมือ บอยซีโต้ ไปได้เต้ บอยซี ถ้ามันกินให้มันกินไปเลย ถ้ามันไม่กินก็ มันเดินไปเองมันดอก
มันไม่ต้องขาดทุนครับ
ไปไกลเขาแต่ไม่อาบหลาย
ไม่หมดเลย
นี่ไปเตียงมันก็ดักวะเนาะ
ก็ไปบุรุษบุรุษ เดิน เอิ้น เอิ้น ช่องซีขึ้นเวียดเต ซีเต
น้ำมูลเยอะมากเลยค่ะ น้ำมูล วันนี้คุณยายมาเล่นน้ำมูลนะคะ วันนี้
มันต้องมากับเพื่อนถึงจะ
มากับเพื่อนไม่ได้หรอก มันจะติดเพื่อน ถ้าติดเพื่อนแล้วเอาออกยาก ตาขี่มาประจำตารู้ <laughs> ถ้ามากับเพื่อนมันติดเพื่อนออกยาก เอาถอยมา กิบโม กิบถอยมา บอยซีออก เตือนต่อหน้าตัว เออ พอ ไม่ตะกอกกลางมาตะกอกตี อยู่จึงเกื้อหมูกับเวียนแต่หมู โอ้ย บอยซี วีซีเต บ้านเอง
กำลังซีอันนี้เนาะ
จอตื้อก็บ่มเตือนเห็นจอคลังยังตายจ้ะก็จอเรียกสันกับบาน ยังถือไว้ตีแต่เคยลิงประจำไว้แต่ไกลวีหมู่บ้านทำไมไกลลิงคลังมันเอง พัทยาลิงสมัยเนาะ จอตื้อสมัยด้วยท่าอะไรเนาะ
ซีเต เวียอันนี้ตื้อ วีลิกตื้อพัง
เอ๊ะ เฮ้ยนี่ เดี๋ยวเทิบมือ เทิบตู เทิบมือ บานซีของเวเต้ ไม่จะทำซีทำใจจะได้ดำ
กินมันดำ
กูได้ละ
กินปักซื่อๆ
เอาดูเตาโต
ครับแม่ เดี๋ยวผมขอจบการไลฟ์สดของผมเพียงเท่านี้นะครับแม่ มาเจอกันไลฟ์หน้านะ ผมไลฟ์ผลไม้นะครับแม่
ไปอยู่ดูในช่อง YouTube ก็ได้นะคะ
แต่ว่ามันใหญ่น้อง
ฝากในช่อง YouTube ด้วยนะคะแม่ๆ ปิดแล้ว
ปิดแล้ว